ฉันฝันเห็นผู้ชายคนนึงอะแก ฉันว่านะเขาต้องเป็นสามีในอนาคตฉันแน่เลยเว้ยแก ผู้ชายในฝันของฉันไงแก
ทันถมทืด
เหลือเวลาไปหาข้าวกิน
เออฉันอยาก
เฮ้ย เมื่อคืนแกทำอะไรอ่ะ ฉันโทรชวนแกไปเดินตลาดนะ แกก็ไม่ไป
ฉันดูซีรีส์อยู่
ซีรีส์อะไร ไม่พอ แหม ติดผู้ชาย
อ้ายรู้ได้ไง
แก ถึงที่ทำงานแล้ว เดี๋ยวกลางวันเจอกันนะ
โอเค
จ้ะ
สู้ๆนะแก
เอ้ย
ลูกไก่ ข้าวปลาไม่กินนั่งอมยิ้มอยู่ได้เป็นอะไร
ฉันยังไม่ได้เล่าให้แกฟังใช่ไหม เมื่อคืนน่ะ ฉันฝันไว้แก
ฝันฝันว่าอะไรเล่าสิ
ฉันฝันเห็นผู้ชายคนนึงอะแก
ฝันเห็นผู้ชาย
ใช่ แต่ฉันก็ไม่รู้จักหรอกนะว่าเขาเป็นใครอะ แต่ในฝันนะแก เขาทั้งหล่อ ทั้งขยัน ไม่โกหก ไม่เจ้าชู้
โกหก
โรแมนติก แล้วแถมรักฉันที่สุดเลยไว้แก ฉันว่านะ เขาต้องเป็นสามีในอนาคตฉันแน่เลยไว้แก
นี่ ฉันไม่ได้อยากจะดับฝันอะไรแกหรอกนะแต่ผู้ชายในฝันของแกเนี่ยมันก็คงมีแค่ในฝันหรือเปล่าวะ
แหม พูดอย่างกับตัวเองมีแฟนงั้นแหละ
อุ๊ยเจ็บเจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ดเลย
เออ เดี๋ยวฉันไปเข้าน้ำก่อนนะแก
เอ้ยเดี๋ยวลูกไก่
นี่ ฉันลูกไก่ ไม่ใช่ลูกหมา
อ๋อเหรอเหรออ๋อจะบอกว่าเดี๋ยวฝากหยิบน้ำมาให้หน่อยวันนี้แบบเจ็บคอไม่อยากกินน้ำเย็นวันทีวันที
โอเคจ้า ไปเอามาให้
เอ้ย
ไม่เป็นไรนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
แกเป็นไรเปล่าลูกไก่
ไม่เป็นไรแก ขอโทษนะคะ
บอลครับ ผมชื่อบอลครับ เอ่อ ผมมาทำงานเป็นหัวหน้าคนงานวันนี้วันแรกนะครับ
อ๋อถึงว่าสิไม่เคยเห็นหน้าเลย เราชื่อหยกนะส่วนคนที่เธอชนอะชื่อลูกไก่
ครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ คุณหยก คุณลูกไก่
ค่ะ อุ๊ย ข้าว
อ๋อ
เออ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ไม่ใช่ข้าวผมน่ะ ผมเหลือเอาไว้ให้หมาหน้าโรงงาน
อ๋อเหรอคะ
เอ่อ งั้นผมขอตัวนะครับ
ค่ะ นี่แหละแก นี่แหละแก
นี่แหละอะไรของแกลูกไก่
ผู้ชายในฝันของฉันไงแก
อะไรนะ ไอ้ คนนี้เนี่ยนะ
ใช่แก ฉันมองแววตาเขาออก แล้วนี่บอลรู้ได้ยังไงอะว่าลูกไก่ชอบมากินร้านนี้อะ
เราคุยกันมาก็เกือบจะสามเดือนแล้วนะ ทำไมผมจะไม่รู้ล่ะว่าลูกไก่ชอบอะไรอ่ะ
นั่นสิเนาะ ทำไมเวลาผ่านไปเร็วจังบอลว่าไหม
ครับ ลูกไก่หิวยัง
หิวแล้วค่ะ
งั้นเราสั่งอาหารกันเนาะจะได้ไปดูหนังต่อ
ค่ะ
สั่งอาหารด้วยครับ
ขอบคุณนะคะบอลที่มาส่ง
ไม่เป็นไรหรอกครับ ทำเพื่อแฟนแค่เนี้ยผมทำได้อยู่แล้ว สวัสดีครับ เอ่อ คือ ครับแม่ ได้ครับ เดี๋ยวผมรีบกลับครับ
แม่โทรมามีอะไรหรือเปล่าคะบอล
อ๋อ แม่อยากให้ผมรีบกลับบ้านนะครับ ท่านจะไปทำธุระด้วย
งั้นเหรองั้นก็ขับรถดีๆนะคะ
ครับ แล้วเดี๋ยวผมโทรหานะที่รักของผม
โยกฉันซื้อมาเผื่อ
นี่เมื่อคืนหายไปไหนมา ฉันโทรไปก็ไม่รับสาย จะชวนไปเดินตลาดนัดตอนกลางคืนซะหน่อย
ฉันก็ไปเที่ยวแล้วก็ไปกินข้าวกับผู้ชายในฝันของฉันมา
ผู้ชายในฝัน เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่าเป็นบอลน่ะ
ก็ใช่น่ะสิ นี่แกรู้ไหมเวลาที่ฉันอยู่กับบอลน่ะฉันมีความสุขมากแค่ไหน บอลน่ะเขาเป็นสเปคฉันเลยนะเว้ย แล้วเขาก็ทำให้ฉันรู้สึกว่า เขาอ่ะคือผู้ชายในฝันของฉันจริงๆนี่แหละว่าที่สามีในอนาคตของฉัน
นี่ใจเย็นๆก่อนนะลูกไก่ แกมั่นใจแล้วเหรอว่าบอลเป็นผู้ชายในฝันของแกจริงๆอะ ลองศึกษาเรียนรู้นิสัยใจคอกันไปอีกสักพักไม่ดีกว่าเหรอ แกเพิ่งคบกันได้สามเดือนเอง ไม่กลัวคนในโรงงานเขาจะนินทาวะ
ไม่หรอกแก ถ้าฉันมัวแต่แคร์คำพูดคนอื่นนะชาติเนี้ยฉันก็คงไม่ต้องมีผัวกันพอดีสิ เฮ้ยวันนี้เลิกงานเร็วโทรหาบอลดีกว่า ฮัลโหลบอล วันนี้ลูกไก่เลิกงานเร็วอ่ะเราไปตลาดนัดกลางคืนกันนะ
เอ่อวันนี้ผมรู้สึกไม่สบายนะครับลูกไก่เจ็บคอด้วยผมเลยว่าจะนอนพักอยู่ที่ห้องนะครับ
เอาเหรอเรานี่เป็นอะไรมากไหมอ่ะเมื่อเช้าก็ยังเห็นดีๆอยู่เลยอ่ะ แล้วมียากินหรือยังถ้าไม่มีอ่ะเดี๋ยวลูกไก่ไปซื้อให้ก็ได้นะ
ไม่ไม่เป็นไรหรอกครับลูกไก่ขอบคุณนะครับผมกินยาที่อยู่ที่ห้องแล้วนะฮะพักอีกสักหน่อยก็คงจะดีขึ้น
แน่ใจนะคะบอล
ครับแน่ใจครับ
โอเคค่ะงั้นลูกไก่ไม่กวนแล้ว ก็รีบทานยานะคะแล้วก็นอนพักเยอะๆ เป็นห่วงนะ <sighs> แบบนี้ ฉันก็ต้องไปเดินตลาดนัดคนเดียวสิเนี่ย บอลก็ป่วยหยกก็ทำโอ เอาไงดีอ่ะ ให้เดินคนเดียวก็ได้ หวังว่า บอลคงจะเซอร์ไพรส์นะที่เห็นเรามาหาที่ห้องแบบเนี้ย ซื้อข้าวซื้อยามาให้ บอลต้องหายเร็วแน่ๆบอล นี่มันอะไรกันอะ
ลูกไก่
ลูกไก่
ลูกไก่ฟังผมก่อนนะผมผมอธิบายได้นะครับลูกไก่
ต้องให้ฟังอธิบายอะไรอีกอะบอล นี่เมื่อฉันก็เห็นเต็มสองตาแล้วอะ ว่าแกทำอะไรอยู่กับ เพื่อนของฉัน เนี่ยเหรอโอทีของแกหนึ่งหยก เนี่ยเหรอ เพื่อนรักของฉัน ฉันไม่คิดเลย ว่าแกสองคน จะแอบมากินกันลับหลังฉันแบบนี้ เหมือนหมาไม่มีผิด
นี่แกจะโทษฉันคนเดียวไม่ได้นะลูกไก่เพราะถ้าคนของแกไม่เล่นด้วยกับฉันเนี่ย เรื่องแบบนี้มันจะเกิดขึ้นไหม <laughs> นี่ฉันถามเลยสิ แกคิดจริงๆเหรอว่าในโลกเนี้ยมันจะมีผู้ชายแสนดีแบบผู้ชายในฝันของแกอะ หืม โลกสวยไปปะจ๊ะเพื่อนรัก
ฉันยอมรับ ว่าเมื่อก่อนฉันโลกสวย ที่ฉันอยากมีเพื่อนที่ดี อยากมีผู้ชายที่รัก ฉันรู้แล้ว ว่ามันเป็นได้แค่ความฝัน เพราะความเป็นจริง มันโหดร้ายยิ่งกว่า
<laughs> ถ้าอย่างนั้น ผู้ชายในฝันของแกคนเนี้ย ฉันขอละกันนะ
ถ้าแกอยากได้ แกก็เอาไป ฉันรู้แล้ว ว่าแกสองคน มันก็แค่ผู้หญิงร้าย ผู้ชายเลวคู่หนึ่งเท่านั้นเอง
แต่ ผมรักลูกไก่มากกว่าหยกนะคือกับหยกอ่ะผมก็แค่เล่นๆไม่ได้จริงจังด้วย
เฮ้ย เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ นี่แกหลอกฉันเหรอไหนบอกว่ารักฉันมากกว่าลูกไก่ไง
ก็ถ้าผมไม่พูดแบบนั้นอ่ะ คุณจะยอมผมเหรอ
แกพูดอย่างนี้เหรอ
กัดกันเองซะแล้วเหรอ คนอย่างพวกแก มันต้องได้รับบทเรียนซะบ้าง
แกจะทำอะไรลูกไก่
ทุกคน
อย่านะ
ดูไว้นะคะ
หยก
ผู้หญิงร้ายผู้ชายเลว ที่มันแอบกินตับแฟนของเพื่อน ดูหน้ามันไว้
อย่านะเว้ยเฮ้ย
ไอ้ผู้จัดการเลว
ไม่
ไอ้เพื่อนตัวแสบ
เฮ้ย
ที่มันสองคน แอบมีอะไรกัน
อย่านะแก
ดูหน้ามันไว้นะคะ
ปิดไลฟ์เดี๋ยวนี้นะ แล้วฉันจะทำงานต่อยังไงไอ้บ้า
ปิดไลฟ์นะ
สมน้ำหน้า
ลูกไก่
เพราะแกอะ
คุณจะมาโทษผมได้ไงคุณบอกให้ผมเองนี่
แกถ้าแกไม่เล่นด้วยมันจะเกิดไหมล่ะ
เฮ้ย